ล่าสุดคนลุกขนชั้นอีกแล้วครับที่เวียดนามนั้นเลือกไทยกับการทูตตอกหน้าฝั่งของกัมพูชาครับที่ในชายแดนนั้นไม่มีใครครบ้วยพร้อมกับตอนนี้สถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับเรียกได้ว่าเขมรเองก็ยังเติมกําลังมาไม่หยุดจากรายงานแนวหน้าพร้อมกับ กองทัพไทยของเราออกมาแฉว่ากองทัพของคาเมนครับมีการทิ้งกําลังพลทหารเกลื่อนแนวรบทั้งที่มีชีวิตอยู่และก็ไม่มีชีวิตก็เรียกว,ว่าในสถานการณ์ตามแนวชายแดนเนี่ยที่ต้องจับตาไปเบิเศษก็เป็นช่องอานมา้าจังหวัดอุบลและก็ ตรงพื้นที่ภูมะเขือที่ฝั่งของเขมรนั้นละเมิดกฎละเมิดแบบทุกอย่างเลยเติมกําลังมาอีกแล้วโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมาติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมในคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของเราแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยในแนวชายแดนครับก็ยังไม่มีการประทะเกิดขึ้นหลังจากช่วงเช้าที่ผ่านมาเพิ่งประทะกันแบบเศจสับในช่วงเวลาตีห้านะครับหานเราก็มีหลักฐานชัดเจนว่าฝั่งของกัมพูชานัน การยิงปืนเล็กมีการยิงปืนคอหรือว่ามีการคว้างระเบิดมาโจมตีฐานของไทยเราได้ในแนวชายแดนแต่สิ่งที่ต้องพูดถึงและก็สําคัญไปกว่าน,นั้นนะครับก็คือล่าสุดเนี่ยมีอัปเดตจากกองบินไทยเราครับว่าพบตัวแล้วเจอแล้วกับฐานพรานทั้ง19นายหลังจากลาดตระเวนแนวชายแดนในพื้นที่พระทะเพื่อทําการค้นหาจุดติดตั้งของ BM21 ของเขมรซึ่งก็ขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันที่23กรกฎาคมก่อนที่จะมีการประทะกันด้วยซึ่งล่าสุดเนี่ยกองพันบินที่3เนี่ยก็ ทำการบินค้นหาและก็ช่วยเหลือทุกนายอย่างปลอดภัย19นายเยอะมากนะครับแล้วเป็นทหารพรานที่ออกไปสอดแนมหาข่าวในเรื่องของจุดตีตั้งเบียม21ของคำเห็นด้วยหมายความว่า กองทัพใดของเราเนี่ยรู้มาก่อนแล้วครับว่าเมนเขาจะทําการโจมตีก็มีการเคลื่อนอาวุธหนักยุโทโธปกรณ์หลายตัวหลายอย่างซึ่งเราก็มีการสอดแนมด้วยแหละแต่ก็ยังเป็นเรื่องดีครับที่กลับมาแบบปลอดภัยทุกนายถ้าเกิดว่ากองพันที่3ไม่บินค้นหาฐานพลานทั้ง19นายจะใช้เวลา3-4ถึงวันในการเดินมาถึงจุดหมายซึ่งแต่ละคนก็สภาพอิดโรยมากๆนะครับเนื่องจากสเสบียงนั้นไม่ได้มีการเตรียมไว้เยอะแยะมากมายขนาดนี้และที่เป็นเรื่องดีก็คือการไม่ได้เจอกับทหารของ,ของขเมนนะครับถ้าเกิดเจอกัน ผมคิดว่าเราอาจจะเป็นรองเยอะแน่ๆน,นี่ก็คือความเสียสละของฐานพรานไทยเรานะครับที่อยู่แนวหน้าตลอดและก็จะเข้าพื้นที่เป็นหน่วยงานแรกๆเลยในการรบตลอดแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นทางฝักงฝั่งมาเลเซียทางฝั่ง ขมนหรือว่าทางฟากฝั่งพม่าเนี่ยแนวชายแดนจะมีฐานพรานเราอยู่ทุกจุดเลยและก็ยังมีเสียงจากแนวหน้าในการรบพื้นที่ชายแดนครับก็บอกว่าขมินต้องมาเก็บปุ๋ยโดยด่วนเพราะว่าตอนนี้กลิ่นเริ่มโชยเยอะมากนะครับโดยเฉพาะจุดที่โดนไขย,ยักษ์2,000ปอนของ F16 ไทยเราโดยเฉพาะในจุดที่โดนไขยักษ์โดยเฉพาะในจุดที่โดนไขย,ยักษ์2,000ปอนกับ F16 ไทยเราครับก็เรียกว่าไม่ได้มีสภาพเดิมและเหมือนจะกระจายไปถึงแนวหน้าด้วยนี่ก็เป็นเสียงจากแนวหน้าน ส่วนอีกรายงานหนึ่งเกี่ยวกับพื้นที่ชายแดนนะครับก็เป็นรายงานล่าสุดและก็เชื่อถือได้ว่าตอนนี้ทัพขเขมรเองยังเติมกําลังไม่หยุดเลยในพื้นที่ช่องอันมาก,กับพื้นที่ภูมะเขือซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแนวสีสะเก็ตกับอุบลราชธานีที่ขเขมรหวังที่จะยึดคืนมาให้ได้โดยเฉพาะภูมะเขือครับที่เขาเคยอยู่มา1ิปีก็ไม่อยากออกแล้วก็อยากจะได้คืนแต่มันก็ต้องหนักหน่อยนะสําหรับขเขมรเพราะว่าไทยเราพอได้แล้วก็ไม่ยอมเหมือนกันแล้วเราอยู่สูงกว่าด้วยเนี่ยความเด้บเปรียบมันเยอะกว่กากันหลายเท่ามาก นี่ก็คือเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับตลอดแนวชายแดนของไทยเราครับโดยเรามาพูดถึงข่าวสารล่าสุดกันบ้างที่กองทัพไทยของเราเนี่ยออกมาถแถลงแบบชัดถ้อยชัดคำครับว่าผิดหวังรัฐบาลกัมพูชาที่ออกมาปฏิเสธข้อเท็จจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแนวหน้าพร้อมกับตําหนิกองทัพของเขาเว่ามีการทอดทิ้งกําลังพลทหารให้รบโดยราพังโอ้โหนี่มันเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมากนะครับคือเขเมรเนี่ยเขาเื่อประเทศชาติเขาอยู่แล้วนะแต่การที่กองทัพไปทอดทิง้งหิวข้าวเนี่ยก็ไม่ได้กินหรือว่า กำลังเสริมต่างๆเนี่ยก็ไม่มีให้โดยที่ล่าสุดครับโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเองก็ได้มีการแถลงข้อเท็จจริงนะ ที่ทางกัมพูชานั้นละเมิดข้อตกลงในการหยุดยิงพร้อมกับชี้แจงและก็แสดงจุดยืนต่อกรณีดังกล่าวซึ่งข้อแรกครับกองทัพของไทยเราก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยยึดถือข้อที่จริงนะและไม่กล่าวหาโดยไร้หลักฐานนะครับจากข้อมูลที่กองทัพไทยเปิดเผยต่อสาธารณชนเนี่ยในการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของกัมพูชาโดยยังยืงยนยัาานว่าทหารกัมพูชาเนี่ยได้เปิดฉากการยิงเข้ามาที่ม่นานทหารไทยเราบริเวณตรงภูมะเขือและก็ช่องอานมาเมื่อวันที่29กกรกฎาคมเวลา21นาฬิกา30นาทีแล้วเราก็ไม่ได้กล่าวหาแบบลอย อ้างอยู่บนข้อเท็จจริงทุกอย่างมีมีหลักฐานมีรูปภาพชัดเจนซึ่งก็ได้รับการตรวจสอบจากหลายหน่วยงานเลยทั้งการบันทึกภาพการสื่อสารและก็พยานเวดล้อมที่ยืนยันชัดเจนเลยแต่การที่ฝ่ายของขมปศปฏิเสธข้อเท็จจริงดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่การเพิกเฉยต่อหลักฐานนะครับแต่ว่ายังบันทอนความเชื่อมั่นของกลไกลสันติภาพในเวทีโลกซึ่งไทยเราก็ย้ำอยู่เสมอว่าเราปฏิบัติตามคำมั่นอย่างเคร่งครัดไม่ใช่แค่ออกมาพูดมุ่งมั่นและแน่วแน่แต่ไปสูดได้ด้วยการกระทำนี่แหละครับไม่เหมือนกับขเมศนะที่่บอกวาัน มัน่นฉันแน่วแน่ฉันทําได้ฉันกําลังจะทําแต่ไม่ทําสักทีส่วนข้อที่2ครับทางกองทัพบอกว่าพฤติกรรมของฐานกัมพูชาเองสะท้อนปัญหาหลายอย่างมากในกองทัพของตัวเองนะครับทางเรื่องของทหารกัมพูชาเนี่ย บางหน่วยนะยังคงใช้อาวุธหลังการหยุดยิงซึ่งเป็นการสะท้อนความไร้ประสิทธิภาพของกองบัญชาการและก็ขาดวินัยในหมู่ของหารนระดับปฏิบัติการซึ่งกองทัพของกบูชาเองไม่สามารถที่จะควบคุมกําลังพลของตัวเองได้หรือว่าหากเลวร้ายกว่านั้นนะครับอาจเป็นการที่มีผู้เจตนาเนี่ยปล่อยให้เกิดความรุนแรงเพื่อหวังผลทางการเมืองบางประการโอ้โหข้อความนี้เนี่ยตบหน้าฮุนเซนฮุนมาเน็ตกันเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกข้อนึงเป็นข้อที่3ครับไทยของเราก็ยืนยันเจตนารมณ์สันติภาพ โดยเปิดรับการตรวจสอบจากกลไกที่เป็นกลางและให้ความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างเต็มที่นะครับจะมาตรวจสอบอะไรก็มาเลยทั้งในด้านการตรวจสอบข้อเท็จจริงการเข้าถึงพื้นที่การเปิดเผยข้อมูลโดยไม่มีสิ่งใดต้องปกปิดเลยซึ่งฝ่ายไทยเราเนี่ยมั่นใจในความโปร่งใสามากๆนะครับและก็เชื่อมั่นว่าความจริงจะเป็นเครื่องยืนยันใหนือความรับผิดชอบและก็ความตั้งใจที่แท้จริงส่วนอีกข้อหนึ่งข้อที่4ครับกองทัพของเราก็เรียกร้องให้กับ,บูชานั้นทบทวนตัวเองนะหยุดกล่าวหาผู้อื่นโดยที่ไม่แก้ปัญหาภายในก่อน ซึ่งก็มีการบอกว่าก่อนที่รัฐบ,บาลกัมพูชาครับจะกล่าวหาประเทศอื่นว่าบิดเบือนความจริงควรหันกลับไปตรวจสอบตัวเองว่าเหตุใดคําสั่งหยุดยิงจึงไม่สามารถจุดเสียงปืนในแนวหน้าได้หากไม่สามารถควบคุมทหารของตัวเองได้ในการสู้รบเนี่ยอมหมายควาว่ารัฐบ,บาลขาดอํานาจในการควบคุมบัญชาการกองทัพของตัวเองอย่างสิ้นเชิงการที่ไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยก็หมายควาว่าเป็นความอ่อนแอของกองทัพและก็ร้สิทิเียเป็นความอ่อนแอของกองทัพและไร้เสถียรภาพส่วนอีกข้อหนึ่งครับข้อที่5 กองทัพไทยเราก็ได้ออกมาแฉเลยชัดๆเลยครับว่าสุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์ที่นานกัมพูชาใช้อาวุธประจํำกายและก็ใช้อาวุธประจำหน่วยขนาดเล็กยิงเข้ามาฐานที่มั่นไทยเราเมื่อคืนเป็นการสะท้อนเห็นว่าฐานกัมพูชาเองในแนวหน้าถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลังพังในพื้นที่ห่างไกลโดยขาดการดูแลครับทั้งการส่งกําลังบํารุง จากกองทัพขมเขมรนโดยมีทหากรกัมพูชาลหลายนายเลยนะที่ยอมวางอาวุธและเข้ามอบตัวต่อหานไทยในเวลาต่อมาก็เรียกว่ากองทัพไทยเราเนี่ยแฉแบบไม่รู้จะแฉยังไงอยู่ที่ฝั่งองคขมรนแล้วครับจะแก้ต่างยังไงได้บ้างซึ่งดูแล้วเนี่ย การแก้แต่งของ,ของเขมินก็บอกว่าการถแถลงของไทยไม่เป็นความจริงเราเนี่ยชนะเรายึดหลักในสันติภาพเป็นการออกมาถแถลงที่น่าอายน่าขายหน้ามากๆนะครับแล้วเป็นการปิดข่าวของประชาชนในประเทศตัวเองเนี่ยเหมือนเกาหลีเหนือเลยนะที่ปิดแบบโอ้โหไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วไปโกหกคนทั้งประเทศแบบนี้ทั้งที่เรามีข้อเท็จจริงทุกอย่างในขณะที่รัฐบาลของขมรนเอง,เองเก็มีการกล่าวอ้างถึงความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่เพื่อสันติภาพในทุกบรรทัดของถแถลงการ แต่เหตุการณ์วันนี้ก็เชื้อเหตุว่าการปฏิบัติที่ไม่ได้หวังผลทางยุทธวิธ,ธีแต่เป็นการเรียกร้องจากความรู้สึกทอดทิ้งไม่มีสเสบียงไม่มีการหมุนเวียนกําลังและขาดสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานในการดํารงชีพซึ่งเป็นการทอดทิ้งทหารอยู่กลางป่ากกลางดงเลยซึ่งอันนี้เป็นข่าวจากกองทัพไทยเรานะครับแล้วก็ยังมีการเรียกร้องนะให้รัฐบาลกัมพูชาและก็กองทัพกัมพูชาเองหันกลับไปดูแลฐานของตัวเองก่อนที่จะกล่าวหาใครว่าบิดเบือนซึ่งพฤติกรรมของฐานคาเมรครับกับการแสดงออกที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเหนื่อย มากกวา่ากลัวหิวโหยและก็ต้องการให้ผู้บังคับบัญชาของตัวเองเนี่ยดูแลและแสดงความรับผิดชอบมากกว่าออกมาแก้ตัวและโกหกสำสากอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของกองทัพไทยนะครับออกมาแถลงตบหน้าคำเมนแบบ โอ้โหไร้ปราณีกันเลยทีเดียวซึ่งเราเองก็ยืนยันแหละว่ามีความมุ่งมั่นต่อกระบวนการสันติภาพโดยแท้จริงพร้อมกับดําเนินการอย่างโปร่งใสมีวินัยและก็ยึดมั่นในสัญญาที่ให้ไว้ต่อประชาคมระหว่างประเทศก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับถ้าเกิดกัมพูชาสํานึกหน่อยนะการที่เราจับเฉลยศึกได้18บแปดนายคนเนี่ยแล้วเราไม่ทําอะไรเลยโดยก็แทบจะส่งคืนด้วยซ้านะครับถึงขั้นเอาผู้ที่เสียชีวิต2นายเนี่ยกลับมาด้วยซึ่งเราไม่เอามาก็ได้นะครับเราจะปล่อยให้อยู่ในป่าก็ได้แต่เราไม่ท แต่ฝั่งของขมรเองไม่ได้สำนึกบุญคุณแต่อย่างใดและก็ไม่ได้มีการออกข่าวด้วยว่าเราทำแบบนี้เราใจดีแบบนี้เป็นพระเอกตลอดเวลาสำหรับทหารไทยเรานะครับส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งเกี่ยวกับกองทัพของไทยเราครับก็เดียกว,ว่าการที่เราพะทะแนวชายแดนแบบนี้ถึงแม้ว่าเราจะสู้กับขมรได้ยันกับขเมรอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่เราขาดก็คือยุทธุกรณ์ในเชิงรุก ที่เรายังไม่ได้ค่อยมีมากเท่าไหร่นะครับซึ่งสเสถียรภาพของกองทัพไทยเราตอนนี้อาวุธส่วนใหญ่ที่เราใช้เนี่ยก็เป็นเชิงรับเพื่อตอบโต้เท่านั้นแต่วันล่าสุดครับทางกลาโหมของไทยเราก็บอกว่าจะมีแผนในการจัดหายุทโธปกรณ์3เหล่าทัพเลยทดแทนการที่ใช้ไปหรือว่าสึกหลอเพราะหลังจากที่ได้มีการสู้รบมาแล้วเนี่ยรัฐบาลเองก็พร้อมที่จะซัพพอร์ตและก็ เพิ่มความแข็งแกร่งในการรบให้สูงขึ้นที่ผ่านมายุทธปกรณ์ที่เราจัดหาก็เป็นในเรื่องของเชิงรับนะครับแต่ต่อไปเราต้องมีเชิงรุกด้วยเผื่อว่าขมิมันยังไม่ยอมเราก็จัดการรุกคืบไปเลยโดยจะทําการจัดหาครับก็คือประมาณ50ยุทธปกรณ์ด้วยงเงินประมาณ10,000ล้าน แต่หากรัฐบาลไม่มีเนี่ยมีไม่แก้5000ล้านเราก็ต้องตัดออกตามความจําเป็นหรือว่าเร่งด่วนอันนี้ก็ผมเห็นด้วยนะครับที่จะมีการจัดหายุทธกรณ์แบบนี้เพื่อที่จะให้กองทัพของเราแข็งแกร่งขึ้นเพราะว่าตอนนี้ตลอดแนวชายแดนเนี่ยทั้งเรื่องของพามา่าและก็เรื่องของมาเลเซียหรือว่าลาวเนี่ยเราแทบจะไม่มีปัญหาในส่วนไหนเลยแต่จะมีปัญหาเฉพาะกับขมรนเนี่ยเลยครับไม่รู้เป็นอะไรนะถ้าเกิดพูดถึงการปะทะกันในแนวชายแดนเนี่ยเราน่าจะปะทะกับขมรนมาแล้วไม่ต่ำกว่า10ครั้งได้นะครับส่วนใหญ่ก เอาละมาต่อกันที่เรื่องของการทูตกันบ้างครับที่ล่าสุดขนลุกกันเลยทีเดียวเพราะว่ารัฐมนตรีการต่างประเทศของเวียดนามครับได้เข้ามายืนไทยและก็บอกว่าเป็นห่วงกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนซึ่งเวียดนามแสดงจุดยืนหนุนการทูตของไทยมากนะครับพร้อมกับขอบคุณที่เข้าใจท่าทีและก็ความจริงใจของไทยเราในการแก้ไขด้วยปัญหาสันติวิธีนี่แหละครับคือเวียดนามครับไม่ใช่ว่าเวียดนามไม่ทะเลาะก,กับขเขมรเวียดนามเองก็เริ่ม มองหน้ากับขมินไม่ติดแล้วนะครับเพราะแนวชายแดนเนี่ยมันใกล้กันแต่ส่วนใหญ่ขมินเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มาสนใจแต่ไทยเราแต่ว่ารอบนี้การที่ ทางฝั่งของเวียดนามเองมีการมาเยือนไทยเราแบบนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องการันตีแล้วว่าขมรถ้าเกิดยังไม่หยุดถ้าเกิดเปิดแนวรบใหม่ถ้าเกิดทําให้แนวรบมันใหญ่กว่านี้อาจจะรุนหนักกว่านี้ก็ได้ซึ่งล่าสุดเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราครับได้เปิดเผยถึงการเดินทางเยือนซึ่งล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราครับก็ได้มีการเปิดเผยในเรื่องของนายบุยแทงเซินนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเวียดนามได้เข้ามาเยือนไทยเราครับโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อแสด ความห่วงกังวลต่อสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนระหว่างไทยกับกัมบูชาที่เกิดขึ้นในตอนนี้และ ทางเวียดนามเองก็พร้อมที่จะมีบทบาทในการสนับสนุนการแก้ไขความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งในโอกาสนี้เองครับทางฝั่งไทยเราก็มีการกล่าวขอบคุณเวียดนามเป็นอย่างมากที่เข้าใจท่าทีและก็สนับสนุนการดําเนินการทางการทูตของไทยโดยเน้นย้ำว่าไทยในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีโดยก็เน้นย้ำว่าไทยในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีมีความจริงใจต้องการที่จะแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีแน่นอนซึ่งนอกจากประเด็นเกี่ยวกับเรื่องชายแดนแล้วเนี่ย ทางฝั่งเวียดนามเองก็ยังมีความยินดีที่จะเพิ่มความสัมพันธ์กับทวีภาคีที่ใกล้ชิดโดยได้มีการหารือถึงแนวทางต่างๆในเรื่องของการยกระดับความร่วมมืออย่างครอบคลุมอย่างเช่นการจัดทําแผนปฏิบัติการหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านหรือว่าการส่งเสริมความเชื่อมโยงและการท่องเที่ยวระหว่างกันร,รวมถึงแลกเปลี่ยนการเดือนระดับสูงในอนาคตด้วยและก็แน่นอนว่าการเดือนของรองนายกรัฐมนตรีรวมถึงรัฐมนตรีต่างประเทศของเวียดนามครั้งนี้อาจจะเป็นการตอกย้ำถึงความสัมพันธ์อันดีและก็บทบาทของ เวียดน,นามในฐานะมิตรประเทศที่มีความสําคัญกับเสถียรภาพในภูมิภาคอาเซียนพร้อมกับมีการพูดถึงดําเนินการทางการทูตของไทยในการหาทางออกต่อสถานการณ์ตามแนวชายแดนอย่างสันตินี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับการทูตของไทยที่เวียดนามเนี่ยมาเป็นชาติแรกเลยซึ่งเขาเองก็น่าจะ ไม่ดีต่อขมรด้วยซัพพอร์ตเ,เราแบบเต็มที่นะครับส่วนฝั่งของกัมพูชาเรื่องของการทูตของเขานั้นก็เรียกว่ารุกคืบเช่นเดียวกันนะครับมีการเชิญทูตถึง13ชาติลงพื้นที่ตามแนวชายแดนพาไปดูซากอนุสาวรีย์ตาอมแถมใส่ร้ายไทยเป็นผู้ทําลายโดยอัปเดตล่าสุดจากทางฝั่งฝั่งเวียดนามครับในวันที่30กรกฎาคมเมื่อเวลา10นาฬิกาที่ผ่านมามีรายงานด่วนเลยนะครับว่ากัมพูชานั้นได้เชิญคณะทูตและและก็ผู้ช่วยทูตทหารจากทั้งหมด13ประเทศเนี่ยพร้อมด้วยนักข่าวต่างปรระเเททศงื้นี่บิว อนุสาวรีย์ตาอมซึ่งผลเอกฮุนมาเนตเนี่ยเคยสร้างขึ้นโดยละเมิดบันทึกความเข้าใจปี2543บริเวณจุดผ่อนพลนช่องอานม้าหรือที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นช่องอานแซะเพื่อให้ตรวจสอบซากปรักหักพังจากการสู้รบภายหลังจากการหยุดยิงในการลงพื้นที่ครั้งนี้ครับกัมพูชาเองก็ได้มีการกล่าวหาฝ่ายไทยอย่างบิดเบือนว่าเป็นผู้ทําลายอนุสาวรีย์ตาอมดังกล่าวแต่ ก็มีข้อได้จริงออกมาเช่นเดียวกันว่าเป็นฝั่งของกัมพูชาเนี่ยที่ยิงปืนใหญ่พลาดไปโดนเองตามรายงานสื่อของขมรเองครับก็บอกว่าคณะทูตและก็ทูตด,ดางทหารนั้นประกอบด้วยสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นรัสเซียเกาหลีออสเตรเลีย รวมถึงประเทศในอาเซียนได้แก่มาเลเซียอินโดฟิลิปปินสิงคโปร์ลาวเวียดนามและก็เมียนมาซึ่งได้เข้ามาตวรวจสถานการณ์จริงในพื้นที่บริเวณจุดผนปลนช่องอานมานะครับจังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าอานแซจังหวัดพระวิหารกัมพูชาย,ยังก็ระบุว่าการที่พวกเขาเชิญทูตมาแบบนี้เนี่ยก็เพื่อแสดงให้นานาชาติเห็นว่ากัมพูชาได้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงซึ่งมีผลมาครับมาตั้งแต่เที่ยงคืนพร้อมย้ำว,ว่ากองทัพกัมพูชานั้นได้ปฏิบัติตามข้อตกลงทุกอย่างและก็เคารพเงื่อนไขต่่่าางงงๆออยเคคครรรััดดููบโโห ความโกหกความหน้าด้านของคอมเมนไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆครับถือว่าไม่ใช่ชายชาติทหารนะถ้าเกิดเป็นชายชาติทหารเนี่ยเขาต้องพูดถึงความจริงเอาละอาจจะเสียเปรียบบ้างแต่มันต้องมีหลักความจริงอยู่บ้างนะครับไม่ใช่มากล่าวหาบิดเบือนกันแบบนี้แบบไม่มีหลักฐานไม่แน่นะครับอาจจะเป็นการไม่แน่นะครับอาจจะเป็นการยิง พลาดไปโดนเองหลังจากนี้เนี่ยต้องมารอตามกันว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเขมรมีการเสริมกําลังทั้งที่คุยกันไปนแล้วว่าห้ามเสริมกาลังนะแล้วก็ห้ามเคลื่อนย้ายยุทธปกรณ์ไปพื้นที่อื่นแต่ไม่เป็นแบบนั้นนะครับขมรก็ยังเติมกําลังอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ต้องรออัปเดตความคืบหน้ากันต่อไปเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนตเเเ้ามาดดยจดจััันกก็ไล เจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย